ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ จะมารีวิวสกินใหม่นะครับ ผมเปลี่ยนสกินอีกแล้วนะครับผม เนื่องจากสกินเก่าแม่งทุเรศชิบหายนะครับ มันก็ไม่เชิงทุเรศหรอกครับ แต่มันก็ ทุเรศอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เอาดีกว่าครับ เพราะว่าทำสกิน 3D 4D หรือสกิน Minecraft PNG งั้นอะ มันก็ทำไม่สวยนะครับ ไม่มันแบบดูทำแม่งทำแม่งไงไม่รู้นะครับ สกินใหม่ของผมก็นี่ครับ คือแขนของสกินของผมนะครับ อันนี้ก็ข้างหน้านะครับ นี่จะให้ดูข้างหลังเลยครับ ข้างหลังเท่ครับ มีรูป YouTube ด้วยนะครับ YouTube หน่อเท่เลยนะครับจังหวะนี้ครับ และอันนี้คือสภาพข้างหลังนะครับ ให้เห็นนะครับอย่างเท่ครับเจียวจ้าว อันนี้ก็ข้างหน้านะครับ นี่ เท่เปล่า หน่อ ดูเท่ไปเลยนะครับ ก็สกินนี้นะครับ มันมีสิ่งที่ผม แบบชอบมากที่สุดนะครับ ก็คือผ้าพันคอนะครับ มันมีนะครับ ผมก็เลยเอาเลือกสกินนี้มาถามว่าสกินนี้มาจากไหนครับ YouTube นะครับ YouTube ความจริง YouTube ครับ หน้าของมันนะครับ จะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็เลยทำให้เป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ซ้ำกับ YouTube ไง แล้วก็คิดว่าคงมีเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ